ออกมาสู่สายตาชาวโลกได้ว่ากลุ่มปรางเนี่ยเหมาะ ก็อยากฝากท่านนะครับถ้าไม่มีผู้ใดสอดแต่ยืนยันนะครับว่าการทำงานครั้งนี้ มีคณะทำงานผมตั้งคณะทำงานไว้แล้ว แล้วก็จะดูแลพวกท่านบริษัทเนี่ยคุยได้ทุกเรื่อง นะครับยกเว้นเรื่องเดียวที่คุยไม่ได้คือเรื่องเงิน ที่จะมาห้องผมเนี่ยห้องผมเปิดกว้างไม่เคยปิด นะห้องประธานสภาไม่เคยปิดนะครับมาปรึกษาหารือได้อะไรที่ช่วยเหลือได้ คนเราต้องทำมาหากินนะครับแล้วก็ให้ความรู้ให้ข้อคิดครับมีท่านใดเพิ่มไม่มีแล้วนะครับ เรามีทาง เชิญครับเชิญครับ
ครับไหนๆมาถึงนี่แล้วขออนุญาตกราบเรียนนะฮะผมอุดมวิทย์สดวิทย์หนองแขมนะครับ ขอกราบเรียนฝากท่านประธานไว้สักเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ รับรองการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา นั้นเนี่ย เขาระบุไว้ว่ากำนันผู้ใหญ่ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่สะดวกเนื่องจากว่าข้าราชการ บางคนเนี่ยหลายคน เรียนแล้วจบแล้ว ไม่มีไม่ใช้ไม่ให้ไม่ส่งประชุมวันนี้แล้วเนี่ยอาจจะ มีผลไม่บ้างตามสมควร เพราะว่าบรรดา